สวัสดีครับ กลับมาจากคราวที่แล้วที่เราได้ตัว Unbox แกะกล่องนะ ตัว brushless ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Quick Run นะ Fusion Pro นะ Fusion Pro นี้เป็นรุ่น Pro ก็เพิ่มความแรงขึ้นมาหน่อยเป็น สองพันสามร้อย เค วี แล้วก็ หกสิบ แอมป์แต่ราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะ ห้าพันสี่ร้อย นะ ราคาเซตนี้ ห้าพันสี่ร้อย บาท แต่ไม่มีตัวโปรแกรมมาให้นะครับ ไม่มีตัวการ์ดโปรแกรมนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Fusion ตัวไม่ Pro เนี่ย มันจะ สี่สิบ แอมป์ หนึ่งพันแปดร้อย เค วี นะครับ แล้วก็จะให้ตัวการ์ดโปรแกรมได้นะ เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ นะครับ โอ้โห ไม่ได้ใช้มานานละ เดี๋ยวมาเปิด ดูกันนะครับ นี่สวยงามนะ เจ็ด พี เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็ตัว Receive ที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้นะครับ อาร์ สามสามสี่ เอส บี เอส นะ โอ้โห โคตรเล็กเลย แล้วก็ตัวนี้เป็น สี่ Channel นะ ไม่รู้แหละ ใส่ไปก่อนแล้วกัน อ่า แล้วก็ มาต่อที่ชุดไฟ นะ ตัวนี้ก็บวกลบอันนี้ถูกต้องนะครับ มันเป็นขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ นะ power นะ เฮ้ย ใช้ได้เปล่า เฮ้ย มันหมุนแล้ว นี่ไง โอ้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวผมจะติดสติกเกอร์ให้ดู เดี๋ยวรอดูเวลามันหมุนนะครับ ผมคันเร่งเบาๆ เฮ้ย มันก็เบาจริงๆว่ะ เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์ถอย อ่า อันนี้ อันนี้เร่ง เบรก นี่มันไม่มีเบรกนี่หว่า <laughs> แต่ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวค่อยเซตกันอีกทีหนึ่งนะ อันนี้มันกลายเป็นว่า พอเร่ง เร่งแล้วก็ เร่งแล้วก็ไปเลย พอดันถอยหลังมันก็คือถอยเลยเหมือนกัน ไม่มีเบรก เดี๋ยวเขาต้องมาตั้งค่าอีกที โห โคตรเจ๋งอ่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวแรงก็ได้ โอ้ย หลุดแล้ว <laughs> เฮ้ย มันเจ๋งมากเลยว่ะ เฮ้ย Fusion นะ Fusion Pro นะ ตัวนี้นะ โคตรเจ๋งเลย คือมันกระทัดรัดดีด้วย นี่คือ speed อยู่ตรงนี้นะครับ อี เอส ซี นะ แล้วก็เป็นมอเตอร์จบอยู่ในตัวเดียวนะครับ นี่ใส่กับตัว Receive ก็ติดตั้งแล้ว แต่ตัวนี้เดี๋ยวต้องไปทำกันน้ำซะหน่อย เพราะว่าเซตนี้คือกันน้ำนะครับ กันน้ำเรียบร้อย นี่ แล้วก็แบตก็เรียบร้อยอีกเหมือนกัน ครบเซต แม่โคตรดี ชีวิตดีดี นี่ไง นี่ไง เดินละ ดีละ นี่ครับ ผมตั้ง trim ไว้แบบเบาๆเลยนะ นี่ อันนี้ อันนี้คือ อ่ะ อันนี้ไม่หมุนนะ เอ้ย หมุนเว้ย หมุนเบาๆดีดิ มันเบาได้ขนาดนี้อ่ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เอฟ สิบสอง นะครับ ถ้า เอฟ สิบ หยุดนะครับ ไม่วิ่ง อ่า ไม่วิ่งนะครับ มองเห็นกันไหม เดี๋ยวถ้าเป็น เอฟ สิบสอง ดันขึ้นหน้า หนึ่งกิก หมุนนะ เห็นไหมครับ หมุนนะครับ โอ้ย มันเจ๋งว่ะ เฮ้ย มันละเอียดมากครับ เฮ้ย นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย บอกเลยนะ โอ้โห โคตรดีอ่ะ ถ้าใครสายไต่นะ สายสเกลนะ เนียนๆนะ ดูสิฮะ นี่มันหมุนขนาดนี้อ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้คันเร่งนะ กำ กำคันเร่ง เนี่ยมันเนียนอะเนียนกิ๊บเลยอะ นี่หยุด โอเคนะครับวันนี้ให้ดูตัวนี้แล้วกันนะถือว่า ได้มาลองหมุนตัวนี้ให้ดูนะตัว Hobbywing นะครับ Fusion ตัวนี้เป็นตัว Pro นะครับ สองพันสามร้อย เค วี สเปคของมอเตอร์คือห้าสี่ศูนย์นะครับนี่เนียนมากอ่ะ คือเนี่ยกดแบบนิดเดียวของนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวก็หมุนนิดเดียวอ่ะโอ้แล้วแล้วคุณทดเฟือง Pinion Spur เข้าไปอีกอ่ะรถโคตรเนียนเลยทีนี้ แจ๋วมากครับตัวนี้เอาไปเลยครับสิบเต็มสิบ โอเค อันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะก็มาดูกันวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสในการแกะกล่องพร้อมรีวิวไปเลยอันนี้ก็จะเป็นตัวแรกที่เป็น Hobbywing แบบเขาเรียกว่าเป็นรถไต่รถสเกลเลยนะครับตัวนี้ สวยสวยสวย Hobbywing แจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเคขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ